Hello, good morning ก้องฟ้า
And Welcome
Welcome to Khunyuam School News สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน มาพบกันกับข่าวเด่นประเด็นน่าติดตาม รอบรั้วชาวม่วงขาวโรงเรียนขุนยวมสัปดาห์ที่สองกันครับ โดยผมมีเด็กชายก้องฟ้า
และเด็กหญิงเขมจิราจงสร้างสรรค์ค่ะ เป็นผู้นำเสนอข่าววันนี้ค่ะ หัวข้อข่าวที่น่าสนใจวันนี้ มีอยู่ด้วยกันสี่เรื่องค่ะ โดยเรื่องแรกคือเรื่องครูอาสาชาวต่างชาติ ของโรงเรียนขุนยวมรายละเอียดข่าวมีดังนี้ค่ะ ในปีการศึกษา สองห้าหกเจ็ด นี้โรงเรียนขุนยวมได้ Teacher มาจุรีหรือครูอัญชัน ครูอาสา ชาวสหรัฐอเมริกามาสอนภาษาอังกฤษ เพื่อการศึกษาให้กับนักเรียนโรงเรียนขุนยวมได้มีโอกาสเรียนรู้กับเจ้าของภาษาโดยตรงและสร้างประสบการณ์ใหม่ๆ พัฒนาตนเองให้มีทักษะที่จำเป็นกับยุคปัจจุบันค่ะ
เรื่องต่อมาคือเรื่องกิจกรรมวันวิสาขบูชาของโรงเรียนขุนยวม รายละเอียดข่าวมีดังนี้ครับผม วันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนขุนยวมจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบบูรณาการให้ความรู้เรื่องวันวิสาขบูชา และร่วมฟังเทศน์นั่งสมาธิเนื่องด้วยวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เป็นวันหยุดวันวิสาขบูชา ซึ่งตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนหก หรือขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนเจ็ด ในปีอธิกมาส เป็นวันที่ เป็นวันที่พระพุทธเจ้าประสูติ ตรัสรู้ และปรินิพพานครับผม
เรื่องต่อมาคือเรื่องการรับการตรวจเยี่ยมเตรียมความพร้อมการเปิดเทอมภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองห้าหกเจ็ด รายละเอียดข่าวมีดังนี้ค่ะ วันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด โรงเรียนขุนยวม นำโดยท่านผู้อำนวยการนิกรสุขใจ รับการตรวจเยี่ยมเตรียมความพร้อมเปิดภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองห้าหก เจ็ด จาก สำนักงานเขตพื้นที่พื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขตหนึ่งโดยมี มี นายสากร ชนะบุญรองผู้อำนวยการสพป แม่ฮ่องสอนเขตหนึ่งได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการอ่านของ อ่านออก เขียนได้ของเด็กนักเรียนโดยมีนายสากลชนะบุญรองผู้อำนวยการสพป.แม่ฮ่องสอนเขตหนึ่งได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการอ่านออกเขียนได้ของนักเด็กนักเรียน หนังสือเรียนและอุปกรณ์การเรียน งบประมาณอาหารกลางวันและอาหารเสริมนม พร้อม ทั้งแลกเปลี่ยนความคิดเห็นร่วมกับผู้บริหารตลอดจนรับทราบปัญหาอุปสรรคในการดำเนินงาน พร้อมชี้แจงแนวทางแก้ไขให้กำลังใจครู นักเรียนและ บุคลากรทางการศึกษาโรงเรียน ขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงยิ่งค่ะ
และเรื่องสุดท้ายของสัปดาห์นี้คือ เรื่องการประชุมเชิงปฏิบัติการและศึกษาแนวทางวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ตามโครงการยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น ณ โรงเรียนขุนยวม มีรายละเอียดข่าวดังนี้ครับผม วันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นขุนยวมนำโดย ท่านผู้อำนวยการ นิกร สุขใจ และรองพัสุดา พัสุพันเลิศ ได้เป็นวิทยากรบรรยาย การประชุมเชิงปฏิบัติการรูปแบบการพัฒนาเครือข่าย ความร่วมมือ ด้านการบริหารจัดการชั้นเรียน เพื่อพัฒนาทักษะผู้เรียนยุคใหม่สำหรับโรงเรียนขนาดเล็กในพื้นที่เมืองแม่ฮ่องสอน กิจกรรมการศึกษาแนวทางวิธีปฏิบัติ ที่เป็นเลิศ Best Practice เพื่อการออกแบบร่างและสร้างรูปแบบการ พัฒนา ทบทวนและแก้ไขโดยอาจารย์ดอกเตอร์คมศิลป์ประสงค์สุข อาจารย์ผู้รับผิดชอบ หลักสูตรคุรุศาสตรมหาบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษา วิทยาลัยแม่ฮ่องสอน มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ วิทยาเขตแม่ฮ่องสอน ได้กำหนดโครงการดำเนินการนี้ขึ้น และได้รับเกียรติจากท่านรองสากลชนะบูรณ์ รองผอ.สพป.เขตหนึ่ง มาเป็นประธานเปิดงานและบรรยายพิเศษ หวังว่าจะเป็นแนวทางให้กับโรงเรียนขนาดเล็ก และพัฒนาการศึกษาในจังหวัดแม่ฮ่องสอนต่อไป
ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมการรายงานข่าวเด่นประเด็นน่าติดตาม รอบรั้วชาวม่วงขาวโรงเรียนขุนยวมกันนะคะ
และสามารถให้กำลังพวกเราได้ด้วยการกดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารสาระประเด็น จากพวกเราโรงเรียนขุนยวมครับ
และพบกันใหม่ครั้งต่อไปนะคะ
ช่วงนี้ฝนตกบ่อย ออกจากบ้าน อย่าลืมพกร่มกันไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ See you again next time. Goodbye.
สวัสดีค่ะ